พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย ปาดติโถ่ โอ้ย โอ้คนกำลังเมื่อพี่น้อง คนกำลังเมื่อเบิดเลยพุ่นน่ะ คนหลาย เมื่อหลายแหละครับ โอ้ คนเยอะนี่ขนาดเมื่อหลายเลยเด้พี่น้องสวยแหละเนาะ โอ้ยห้าโมงแล้วครับผม ป่านนี้ก็ยังมีคนหลายอยู่คือเก่าอยู่ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าจะมีบ่เนาะครับผม ญาติอิหยังให้ญาตินำแหน่
แค่ขาดอกหยาด
โอ้ย
น่า เกิดอะไร ไม่แล้วไม่บอกมันยากจ้ะ
โอ้ยหนักน้ำเด้หิวน้ำมาส่ง อือ หิวน้ำมา
อันไหนไม่
ฮะ
อันไหน
โอ้ไปให้เขา โทรไปเอาอยู่เรือนก็เลย ลวงเอามาให้เขา อืม ได้อยู่บ่ เอาน้ำเย็นมากินแหน่เพิ่นว่า โอ้ยเมื่อยนาง โอ้บ่ใหญ่คือนาง ใส่คัก ได้อยู่บ่
พอ
ได้ซุคนอยู่เนาะ แต่ว่าหั้นดอกน้อยโพดเนาะ โอ้ยมื้อวานนี่แกงดอกน้อย มันก็บ่ค่อยแซ่บปานใดดอกใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ อืม หลายเนาะ เอาน้ำมาส่งเพิ่น <laughs> เพิ่นอยู่ไสบุนี่ยังว่านำหาอยู่ โอ้ ตั้งออกคักเฮ็ดนี่ก็ได้ อยู่ไสเอาน้ำมาส่งอะเด้อเอามาผู้ละครึ่งโล ค่าหิ้วน้ำมานี่ น้ำก็น้ำเย็นๆซ้ำบ่แม่นน้ำร้อนเดะนี่ หิ้วมาเป็นกระติกพู้น หามันได้หลายเด้อค่าหิ้วน้ำมานี่
แน่นอนเถอะว่าวะ
ผัวผู้ใดว่ามาหิวน้ำมาส่งมาเป็นตานายศาสตร์หิวมาตั้งแต่เฮือน
แม่
ใส่ละคืออันนั้นจะ
โอ้
ก็
มา
ป้าได้เครื่องกับตาล่ะ
บ่ นั่นนั่นจะช่วยฟรีนั่นนั่นนั่น
อุ้ยอีโป
ไปเอแล้วขวดเก่งเก่ง
อุ้ยกินแต่สปอนเซอร์วันนี้ โอ้ยไม่ได้กินแต่สปอนเซอร์
โอ้
เออ
ที่เป็นดอกหน่อยเนาะ
เด้อ สปอนเซอร์อุ้ย ได้คลิปเดียว
ได้เซลฟี่
ของเจ้าได้หลายบ่
ข้อยขวดบ่เก่งอ่ะข้อยขวดบ่เก่งคือเขา อะไรก็ได้อยู่ในโดดสิเป็นโด
โอ้
นี่นี่
ป้าได้อยู่ตัวนี้หลายนะ
อืม
หลายคนก็บ่ค่อยมีอะไรไป
อืม
อืมเขาเจ้าเมื่อบอกหลายหนึ่ง
คนมอน
บ่ก็จากเมือง
อืม
บ่เฮาไปเสียเวลาอยู่ตอนนั้นติ
เอาอยู่บ่สปอนเซอร์พุ่นมันสวยล่ะเขาเจ้าก็มืออัดเพื่อ
โอ้ นี่ก็ได้หลายหนึ่งเอาไปไหวก็มี
ขวดอยู่นี่ได้กำมือมันก็เลยมาขวดอยู่นี่
พิษแต่มันดอกหน่อยเนาะ
มันดอก
คนละ
กิน
หน่อย
เครื่องทางมีละ
กินน้ำพุ่นเอามาส่งน่ะ
อุ้ยทำก็พอใจแต่ได้ผู้ว่าได้เฒ่าเอ้ย
เอ้ยบ่เอสุดยอด เจอฝีนะ
ควรอีกทำหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวหาที่เกียจเถอะอะ
ขวดขวดขวดก่อนมาหอดแล้วมาขวด
โอ้ยใหญ่ละได้ได้แท้มาหมด
โอ้
อ๋อพี่ยังมันก็อ่อนมันคุยเป็ดวะเนี่ยนายศาสตร์
เอาเสียมอยู่บ่
มันคือสิขวดได้เนาะบาดนี่เบี้ยวดังงางอยู่ดิโอ้ย
ไม่น้ำบนตึงนะเอาเสียมนั่น
ตายแล้วบัดนี้ บ่ได้เฮ็ดเด้อเป็นแนวนี้
เอาคันสิขวดเสียม
โอ้ เจอแล้วเออโอ้หนาม นี่ครับผม เห็ดเผาะ เคียมัน โอ้ยแตกแตนเบิด ที่ดอกใหญ่ สี่ห้าดอก ดอกเล็กๆ กำหนึ่ง
อืม กูเป็นไงกันไงก็จะเชื่อเอารถกวน
อืม ข้อยคือบ่เห็น
แค่ก็เลยจะไม่หาเห็ดไม่ได้กินไม่หาเห็ด ถ้าเชื่อสีกันสิ
อ๋อที่ตัว
กำลังตีขึ้น ไม่ใช่กำลังเสียคนไม่เสีย ไม่ยังอยู่แค่นี้แบบ โอ้โห อืม โอ้ยนั่งก่อนดอกปวดตีน
หานำแน่
เชิญ
อุ้ยเดี๋ยวหลายนึงพุ่นน่ะ
<laughs> ตลาดก็เคลียร์เก่ง
ตาเดียวทายไปทายมา มันจะไปหามันหมานเถอะ อืม
โอ้โหหัวใหม่
หาใหม่เหรอ เลือกเอาเลยวะ <laughs> โอ้ย
ที่หนาให้เพิ่น
เนี่ยเห็นไหม
<laughs>
ห้ามห้าม ห้ามตด ห้ามตดเด้ บ่เห็นดอกล่ะเห็นแต่กบ ส่งไปละ
เห็นเลย
อืม อืม โอ้แตกเนียนนี่ครับ นี่นี่โอ้ เอียเห็นหนึ่งดอกแล้ว ที่ดอกน้อยๆ พี่น้องพี่น้อง โอ้ย อืม อืมอืมอืม โอ้ย อืม อืม
โอ้
โอ้โถ
เว้ยมือดำปุด
มีแต่ผู้ใดได้หลาย
กินมันอยากกินจะยังหันพวก
จังซ่อนจังซ่อน
อืม
อุ้ย ตัวนี้ของข่อย
อือ
ว้าวได้หนึ่งขีด
เดี๋ยวจะกระจก ถือแต่โทรศัพท์
พอบ่เห็นอ่า
อุ้ยพี่น้องฝนตกน้ำเซาะ อุ้ยมันก็ขาวอยู่ครับผม น้ำเซาะน้ำเซาะเห็ดอุ้ย น้ำเซาะเห็ดน้ำเซาะเห็ด อุ้ยอยู่นะ พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อุ้ย ปาดติโต อุ้ย อุ้ย เยอะแยะเยอะแยะ อุ้ย อุ้ยน้ำเซาะหลายเหลือเกิน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยปาดปาดปาด ปืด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  อุ้ยเต็มกำเลยพี่น้อง อุ้ย อุ้ยพี่น้องสวยแท้ อุ้ยอุ้ย ขาวอยู่ ปาด อุ้ย เต็มเลยเต็มเลย ปาด อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เยอะแยะเลย อืมอืม อืม อืมอืม อืม อุ้ยอุ้ย ปาด ปาดปาดปาดติโตปาดติโต อุ้ยอุ้ยอุ้ยปาดปื้อปื้อมีแต่ไข่ เจ็บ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  โอ้ยเต็มเลย อุ้ย อุ้ย มีถั่วไปเลย อุ้ย เยอะแยะเยอะแยะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อื้อหือ